สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนนะคะ มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเบิ่งต้นฝรั่งกิมจูที่เป็นโรคปมพี่น้อง โอ้ ติดแล้วตัวนี้ ติดแล้ว อิหยังก็เฮ้ยนี่ เขาเอิ้นหยังก็ อินทผลัม ลืมชื่อ เบิ่งพี่น้อง ต้นนั้นฝรั่งกิมจูที่เป็นโรครากปม เหลืองๆ ถ้าเบิ่งสิฟื้นบ่ อันนี้กำลังแล้ว เป็นเหลืองๆอยู่ จักสิได้เอาออกหรือจักสิได้ต่อพี่น้อง มันเป็นจั่งใดเถาะกบ มันต่อยอดแทงยอดออกมา มันสี มันก็เขียวอยู่เด้พี่น้องนี่ มันสีเขียวอยู่ แต่ใบเก่ามันสีเหลืองนี่ ยอดมันกำลังสิแทงออกมา ถ้าเบิ่งว่ามันสิฟื้นส่ำใด ต้นสิฟื้นส่ำใด หมู่นี้แทงยอดออกมาก็คือจั่งเขียวอยู่นี่ เพิ่นเอายาอันมาฉีดใส่ราก ไส้เดือนฝอยเนาะพี่น้อง มันเป็นโรครากปม แล้วเป็นโรคอิหยังก็เพิ่นเอิ้นไส้เดือนฝอยติ ก็เอายามาฉีด อะบาเมกตินมาฉีด นำเหง้านำรากนี่มันสิอยู่บ่ สิได้แบบใด แต่ว่าขึ้นมาใหม่ก็มีดอกมาพร้อมเด้พี่น้อง นี่ มีดอกมาพร้อม หั้นสิดกส่ำใดก็ถ้ารอเบิ่งตอนต่อไปเนาะ อันจั่งซี้ก็คือจั่งเขียวมาแล้ว นี่ ฉีดใส่ราก จ้ะ หมู่นี้เป็นดอกอะติ
ออกดอกแล้ว
หมู่นี้ออกดอกต่อแล้ว พักต้นมาได้เดือนกว่าแล้วมั้งนี่แม่นบ่ พักต้นได้เดือนกว่า ซื้อปุ๋ยมาใส่ ซื้อปุ๋ยมาใส่ ซื้อฮอร์โมนมาฉีดแล้ว
ดอกเต็มเลย
ฮอร์โมนมาฉีด อันนี้หมู่ที่บ่ทันได้เป็นรากปมคักนี่ หมู่นี้ หมู่นี้มันบ่ทันได้มาลามมาคัก แต่ก็ออกดอกให้เรื่อยๆ ก็สิตัดถิ่มก็เสียดายพี่น้อง รอเบิ่งรอบสุดท้ายก่อน รอเบิ่งรอบนี้ก่อน คันบ่คือก็คือสิเอาลงปลูกใหม่ จั่งซี้ เด้อ แตกออกมา จั่งซี้บ่แต่งออกติ แตกออกมาก็เขียวงามอยู่นี่
ออกดอก
จั่งอันนี้ก็เป็นเหลืองๆ ถ้าเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่าตกละโรคเนาะพี่น้อง บ้านเฮาเพิ่นสิว่าตกละโรค แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นโรครากของมัน เพราะว่าเฮาถอนเบิ่งแล้ว ดึงเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งทางพุ้นเฮ้ย ทางที่ว่าเป็นรากปมมันเป็นตาฟื้นบ่ เป็นคักๆ อันนี้บ่ทันลามมาฮอด เฮาเอายาฆ่าเพลี้ยมาฉีดลงพื้นนำพี่น้อง ฉีดลงรากนี่ ฆ่าเพลี้ยเพื่อว่าให้ไส้เดือนฝอยตาย ลองไปซุอย่าง เพราะว่ามันหมดแนวสิเฮ็ด สิตัดถิ่มก็เสียดาย มันก็ได้เงินอยู่ ปีนี้ก็ได้เงินนำอยู่ พอได้ใช้อยู่ ปีนี้บ่ได้ฮอดเป้าดอกพี่น้อง ได้ประมาณหลักห้ากว่าๆ ได้ 50,000 เว้าตรงๆ ว่าได้ 50,000 ปีนี้
นก
อุ๊ย ฮังนกมีไข่พร้อม อุ๊ย ใส่ดู โอ้ คือมาเฮ็ดอยู่ดีแท้เบิ่ง
เหมียว
โอ้ย
จัดการ
คันแม่นคนก็สิว่าอั่นมักง่ายเนาะ <laughs> เฮ็ดฮังฮ้อง อุ๊ย ของมันตกเพียเถอะกบ ไข่มันตกแล้ว ดูๆๆๆ
เดี๋ยวไป โอ้ แม่น
มันตก
มันบินออกหัน
ฮะ
มันบินออกหัน
มันตกลงมาข้างง่าไม้ นี่ๆๆ ของมัน คันแม่นคนก็สิว่ามักง่ายเนาะ แล้วเบิ่งเฮ็ดฮัง เจ้าของบินออกก็ให้ไข่ตก ทั้งบ่เฮ็ดดีๆ เนาะ นั่น จ่มให้ฮอดนกก็เด้บัดนี้ ก็พอได้อยู่พี่น้อง เว้าถึงอันรายได้เนาะ ได้ 50,000 ปีนี้บ่ตั๋วดอก แต่ว่าเงินเฮาขายบักสีดานี่มันบ่ได้เป็นก้อนมาเด้ มันมาเทื่อละน้อย เฮาก็จดแหน่บ่จดแหน่ ลงทุนเนี่ยหมื่นกว่า หมื่นน้อยๆ หมื่นพัน หมื่นสองพันนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ใช้เวลาอยู่ ระยะเวลาห่อ
บ่ขึ้นดอก
45 มื้อ
บ่ขึ้น
นี่บ่ขึ้น นี่บ่ขึ้น ต้นนี้ต้องถอนออกเลยนี่ ถอนซะเถอะกบ ต้องเอาออกโลด มันไปลามไปต้นอื่น นี่เป็นโรครากปมแท้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น ดูแลแล้ว หมดทุกอย่างแล้ว ฉีดยาลงพื้น ลงโคน แล้วก็ยาทางเทิง ฮอร์โมนใส่บำรุง ใส่ปุ๋ยบำรุง บ่ขึ้น
แตกยอดออกมาเลย
ต้นนี้ไปคักแล้ว แต่ต้นนี้แตกยอดออกดอกมาพร้อมอย่างดี ต้นนี้รากปมคือกันเด้นี่ เนี่ย แตกยอดออกมาก็เขียวแล้วนี่ ทางนี้ต้นนี้เด้ เป็นได
ออกคือกัน
มันก็บ่เป็นตาเนาะ ต้นนั้นก็คือกัน นั่นๆๆ ต้นนั้น ออกยอดออกมาก็มีเขียวอยู่ นี่ๆๆๆ เนาะ แต่ต้นนั้นเอาบ่ขึ้นเลย ต้นอื่นก็พอยังไคอยู่
ต้นนี้ออก
ถ้าเบิ่งสิดกบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งสิดกบ่ ต้นนี้เป็นจั่งใดคือจะออกยอดคักแท้ เนี่ย ต้นนี้เป็นรากปมบ่
สงสัยว่าเป็น
ต้นนี้บ่เป็นบ่ แต่ว่ายอดน้อยแท้
ยามันฉีดบำรุง
ยอดน้อยเนาะ บ่แม่นสิไปคือกันล่ะบ่ แตกยอดออกมายอดบ่ใหญ่ เป็นรากปมอยู่กลุ่มนี่ล่ะพี่น้องนี่ ก็เลยได้เงินบ่ฮอดเป้า แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมีต้นน้อยนะ มันน่าสิได้หลายกว่านี้ ปีนี้ แต่ว่าพลาดเป้าไปหลายอยู่ ครึ่งหนึ่งพู้นล่ะ
ส่งนี่ถืองาม
ส่ง เพราะว่าปีนี้ดกแฮง เจ้าของส่งเขาหลาย บ่ค่อยได้ขายเอง ส่งตลาด ส่งคนมารับ ส่งอย่างเดียว เจ้าของขายส่วนน้อย ส่วนมากนี่สิส่งเห็นบ่ ต้นพุ้นน่ะ ตะกบ ต้นน้อยๆน่ะ ต้นน้อยแม่นบ่นั่น ไปแล้วต้นน่ะ คือเหลืองคักแท้
แล้ว
นี่หมู่นี่ ตกละโลกคือบ้านเฮาว่าล่ะ ต้นนี้มันเป็นนั่นสาลี่บ่แม่นติ ตัดถิ่มซะสาลี่ ปมสาลี่นี่ ตัดตอมโลด เป็นปมพร้อมนี่ นำพาคนอื่น นำพาต้นอื่น นี่แหล้ว สิ่งที่คาดไว้ไม่เป็นดั่งฝัน แทนที่ต้นน้อยมาเพิ่มสิได้เงินเป็นแสน บ่แม่น บัดนี้ปีนั้นเราเอาแต่ต้นใหญ่เนี่ย เราได้เงิน 60,000 บ่ทันได้มีต้นน้อย อันนี้ปีนี้ต้นน้อยมาเพิ่ม แทนที่สิได้เงินเป็นแสนได้ 50,000 เพราะว่ามันเป็นรากปมหลายพี่น้อง บ่แม่นว่าสิปลูกได้ง่ายๆ ปลูกง่ายใหญ่ง่ายโตไว แต่ว่าการรักษามันก็มีผิดพลาด เป็นโรคข้างล่างเราบ่ฮู้เนาะ เหลืองขึ้นมาแล้วเราจั่งค่อยฮู้ ก็เลยรักษาบ่ได้ รักษาซุอย่าง อันนี้ยังเหลืองอยู่ ปลูกง่ายโตไว แต่ลางคนปลูกก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง ลางคนปลูกก็บ่ทันได้เป็นหน่วยซ้ำ บ่ขึ้น บ่เป็น บ่ติด เห็นบ่ เหลืองไปหมด มันเป็นนำอิหยังนี่ ปีเดียว ปีสองเด้นี่ เนี่ย เนี่ย ต้นนี้เอาบ่ได้แล้วมั้งนี่ เหลืองขนาดเลย
โอ้
นี่ต้นน้อยๆเด้นี่พี่น้อง ต้นน้อยที่ปลูกเพิ่ม
แต่ต้นนี้บ่เป็นอย่างนี้นะ บ่เป็นปมนี่นะ
นี่แหละเจ้าดึงต้นนั้นขึ้น ต้นนี้เอาบ่ได้แล้วนี่ เหลือง เหลืองอร่ามเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คักอีหลี เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ง่าย มันไม่ง่ายอย่างที่คิด โอ้ ยอดผักขาหลายตัวนี้ ข้อยบ่ได้เก็บผักขาจักเทื่อ ผักขาแก่หมดละ มีเวลาเก็บหลาย ฟุกเอ้ย ม่วนบ่ฟุก ต้นนี้มันบ่เป็นปมเด้ คันต้นมันสวยๆจั่งซี้มันก็ดก ได้เงินย้อน ต้นน้อยก็สิห่างแหน่ เพราะว่าปลูกสันคู ในกลางก็สิมีต้นผักขาแหน่ ต้นกล้วยแหน่ ต้นบักม่วงแหน่ ปลูกแต่เทิงสันคูซื่อๆได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าคันบ่เป็นโรค ป่าใหญ่นั่นปีที่สี่เป็นโรค
พ่อฮอนี่หว่าเฮ้ย
อันนี้คืออั่นไส้แดงเพิ่นไส้แดงใหญ่ไวเนาะ เมื่อใหญ่แล้วพอห่อเบิ่งสิให้เพิ่นเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ไปหมดแล้วพี่น้องต้นน้อย ไปหมดแล้ว
เฮ้ยนุ่มหมักกันนะ
สองแถว
นุ่มหมัก
พุ่นน่ะงากองอยู่บ่แม่นพอกินแล้วติพุ่นไส้แดง เฮ็ดนมหมักนมหมักหมดติ
หมดแล้ว
พุ่นน่ะทางเทิงหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ปาดพอห่อตัวนี้
พี่พี่โอ้ยพ่อฮอแล้ว
กิ่งมันจะบ่แต่งลงมันก็บ่แตกมันก็มีแต่พุ่งอย่างเดียว
แต่งแล้ว
นั่นน่ะเห็นบ่คันตัดมันสิออกมาข้าง
ถ้าตัดนี่มันก็ได้เสียดายหน่วยอันเดียวเป็นหยัง
ๆนี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยกิ่งนี่
อืม
มันแตกออกมานี่ เรียงยาวเลยเนี่ย น้ำหมูนี่มันสิห่างแต่ว่าคันเจ้าตัดยอดปุ๊บมันสิออกน้ำหมูเนี่ยเนี่ยหมูเนี่ย เนี่ยยามมันบ่ทันได้ออก ตัดหม้องนี้เลยนี่นี่เห็นบ่ตะกบ อย่าให้มันสูงคักหลาย มันเด็ดยอดเฮาก็มาเด็ดยอดบ่ได้ย่างมา
เนี่ยก็ตัดยอดแล้ว ตัดยอดแล้ว
มันสิออกน้ำก้านมันนี่ก้านมันห่าง รูดใบ อันนี้ใส่แดงซื้อมาลองแต่ว่าเม็ดหลายก็เลยบ่ต่อ
ขายดี
ขายดีใส่แดงว่าแต่นั่นมันแม่นมันน้อยมันขายดีบ่จัก นี่แหละพี่น้องพามาเบิ่งสวน เป็นถ้าเป็นโรครากปมแล้วเฮาเอายาก ปีที่สี่พุ่นละค่อยเป็นนั่นป่านั่น
มันเนี่ยพ่อขายเลย อื่น
ใช่ กินบ่ได้เลย
กินบ่ได้
กินบ่ได้ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
สมพงษ์ให้กินแน่ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ มาให้ เบิ่งมีความรู้สาระนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้อง การที่เฮาปลูกฝรั่งนี่ปลูกง่าย แต่สิเป็นบางสวนเด้ สวนยายแจ่มนี่ปลูกได้ฮอด4 ปี แต่สวนขึ้นไปนี่เพิ่น คือว่าของเพิ่นบ่ดกแล้วก็ต้นบ่แตกพุ่มแล้วทรงพุ่มบ่งามคือแม่นเพิ่นแต่งไว้ก็บ่จักว่าแต่ของเพิ่นบ่เป็นทรงพุ่ม เพิ่นสิเป็น ผอมๆจั่งซี้ขึ้นไปเลยแต่ว่า ผอมกว่านี้ <laughs> ให้ว่าบ่แตกกอบ่แตกกิ่งบ่แตกก้านสาขา แล้วก็หน่วยบ่ดกต้นหนึ่งของเพิ่นนี่นับเบิ่งนี่เพิ่นสิจำกัดหน่วยว่าคือ บ่ถึง20หน่วยดอกต้นหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็โละถิ่มไปแล้วป่าหนึ่งเด้ ของเพิ่นโละถิ่มได้2 ปีแล้วอีกป่าหนึ่งมีของยายแจ่มนี่เฮ็ดได้แต่ว่าปีที่สี่เนี่ยเริ่มไปแล้ว กะ ความรู้มาแบ่งปันเนาะพี่น้องได้ความรู้มาแบ่งปัน คลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง